ขออนุญาตนิดนึงนะคะคุณครูคะ กิจกรรมที่คุณครูพานักเรียนทำไม่ว่าจะในระยะที่1ระยะที่2หรือระยะที่3นะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมย่อยๆต่างๆเนี่ยคุณครูทำแล้วคุณครูคิดว่าคุณครู นักเรียนของคุณครูได้อะไรจากกิจกรรมที่คุณครูได้ทำ
ได้สิ่งที่หนึ่งนะคะก็คือได้รู้จักทักษะชีวิตเลยค่ะก็คือทักษะชีวิตขั้นพื้นฐาน ก็คือการช่วยเหลือตัวเองเช่นเมื่อมาถึงโรงเรียนเขาจะต้องทำอย่างไรบ้างการแนะ รู้จักการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็สามารถที่จะในฐานะที่เขาเป็นถ้าเทียบก็คืออนุบาล3เป็นที่เขาก็จะแนะนำน้องได้ ว่าต้องทำอย่างไรเมื่อน้องได้รับคำแนะนำจากพี่น้องก็จะทำตามอาจจะมีข้อโต้แย้งบ้างแต่เมื่อได้รับการชี้แจงเขาก็จะสามารถที่จะ ทำได้ค่ะ
ค่ะ แสดงว่า คุณครูจัดกิจกรรมแล้วสิ่งที่เด็กได้ก็คือในเรื่องของ การช่วยเหลือตัวเองหรือทัศนคติเชิงบวกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือตัว A นะคะแล้วก็ได้ความร่วมมือหรือได้ความคิดสร้างสรรค์ก็คือตัว S ก็คือ skill ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ในเรื่องของทักษะการล้างจานทักษะการทำความสะอาดก็คือทักษะชีวิตก็คือในส่วนที่เป็นตัว
ใช่ค่ะ
K และส่วนตัว
ใช่ค่ะ
V ในเรื่องของค่านิยมนี้ก็คือในเรื่องของที่พี่เขาเป็นแบบอย่างแล้วก็ให้น้องทำตามซึ่งในสมรรถนะทั้งหมดที่สำคัญของผู้เรียนในช่วงเด็กปฐมวัย3 ถึง 6 ขวบนี้ก็ถือว่าการจัดกิจกรรม แล้วใช้ทักษะของ EF เข้ามาช่วยนี้ก็จะได้สมรรถนะของผู้เรียนครบทั้ง VASK ครบทั้งหมดซึ่งก็ถือเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ
ค่ะ
คุณครูมีอะไรต่ออีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขออนุญาตครับคุณครูครับ ขออนุญาตนะ
ค่ะ
ครับผม เท่าที่ฟังนะครับครูก็เน้นไปที่ทักษะ EF นะครับ ในส่วนของ มาตรฐานคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งเป็น การเรียกว่าจุดประสงค์และเป้าหมายหนึ่งของการจัดการศึกษาปฐมวัย เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาการทั้ง 4 ด้าน นะครับ ในส่วนที่คุณครูจัดที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ถ้าเราไป ประเมิน หรือว่าไปเปรียบเทียบพัฒนาการที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ในคุณลักษณะนะครับ มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ทั้ง 4 ด้าน ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย อารมณ์สังคมสติปัญญาเนี่ย มีประเด็นใดนะครับที่คุณครูว่ามันเป็นจุดเด่นคือลักษณะเด่นๆที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนของคุณครูคุณครูช่วยนิดหนึ่งครับ
ค่ะก็คือเกิดเกือบทุกด้านนะคะด้านขออธิบายเป็นด้านๆ สิ่งของที่มันหนักได้ ต่อไปก็คือเป็นด้านอารมณ์นะคะเด็กๆก็สามารถ รู้สึกว่าเขาจะตื่นเต้นดีใจกับสิ่งที่เขาได้ทำนะคะแล้วก็ด้านสังคมเนี่ยเขาก็จะ อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขสามารถที่จะช่วยเหลือกันส่วนด้านสติปัญญาก็สามารถสื่อสารได้แต่สิ่งที่เด่นๆนะคะสำหรับ เรื่องของ คือจริงๆเขาก็จะเด่นกับทุกเรื่องแต่ขอยกตัวอย่างคือเรื่อง การมีน้ำใจซึ่งมันจะอยู่ในเรื่องของ สังคมนะคะก็มันเป็นเหตุการณ์ที่ คุณครูเราก็คาดไม่ถึงเหมือนกันเขาจะสังเกตว่าคุณครูจะเอาน้ำดื่มมาแช่ตู้เย็นกรอกจาก ถังน้ำ กรอกทุกวันตอนเย็นเขาก็จะสังเกตแล้วเขาก็จะมองแล้วเขาก็จะบอกคุณครูว่าคุณครูครับผมช่วยคุณครูกรอกไหมครับกรอกน้ำดื่มเดี๋ยวผมเอาไปไว้ในตู้เย็นให้ด้วยนะคะซึ่งเมื่อตัวนี้เขาทำเสร็จแล้วอ่ะเขาก็จะน้องก็จะเห็นตามจากห้องของคุณครูแตงโม ก็จะช่วยคุณครูแตงโมแล้วก็ห้องของคุณครูนิ่มก็จะมีชื่อน้องอาเธอร์เนี่ยเขาจะสังเกตดูว่าถ้าคุณครูเอาขวดมาตั้งไว้เขาก็จะเอาน้ำไอ้ขวดน้ำไปกรอกแล้วเขาก็จะถามคุณครูว่าคุณครูคะ
คุณครูครับครูนิ่มครับ หลังจากที่เราจัดกิจกรรมนะครับ ในส่วนของ รุ่นพี่นะครับที่ไปกำกับไปดูแลไปควบคุม น้องเสร็จแล้วมีความขัดแย้งกันระหว่างพี่กับน้องเนี่ยเคยมีไหมครับแล้วคุณครูแก้ปัญหาอย่างไรครับ
รู้สึกสัญญาณของ ท่านผอ.จะ ดีเลย์นิดนึงค่ะ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับสวัสดีครับ
Recording in progress.
ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
อ๋อได้ยินค่ะ
คือลักษณะว่ากิจกรรมที่คุณครูจัด นะครับแต่ว่า กิจกรรม น้องกับพี่นะครับมีความขัดแย้งกันบ้างไหมครับเสร็จแล้วถ้าหากว่าเกิดปัญหาลักษณะนี้เนี่ยพี่แก้ปัญหาอย่างไรหรือว่าคุณครูแก้ปัญหาอย่างไรครับ
อ๋อก็เป็นธรรมดาของเด็กปฐมวัยนะคะอันดับแรกคือฟ้องทุกเรื่อง <laughs> ฟ้องทุกเรื่องเช่นสมมุติว่าเขาก็จะต้องมีขัดแย้งกันเป็นเรื่องปกติของเด็กนะคะบางทีเขาอาจจะเห็น มีน้องเอาขนมมาหรืออะไรมาเขาก็จะบอกคุณครูครับน้องเอาขนมมาซึ่งจริงๆเขาก็ไม่ได้มีอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเขาอ่ะไม่ได้กินขนมกับน้องคุณครูก็จะบอกแล้วก็จะชี้แจงว่า จริงๆแล้วคุณครูไม่ได้ให้ทานขนมในเวลาเรียนหรือเวลาทำกิจกรรมคุณครูจะอนุญาตให้ ทานได้หลังจากเลิกเรียนอย่างนี้เขาก็ยอมรับข้อตกลงของคุณครูน้องก็จะเอาขนมไปเก็บก็จะไม่ทานเลยค่ะอันนี้คือเรื่องที่ ขัดแย้งกันคือเห็นชัดเจน <laughs> ในห้องเรียนนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณครูต้นเรื่องก็ได้เล่าเรื่อง ได้สมบูรณ์ นะคะได้สมบูรณ์เสร็จแล้วในวง PLC นะคะ ก็ต่อไปลำดับต่อไปก็จะ ขอให้คุณครูผู้เข้าร่วมวง PLC ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะว่าเรื่องที่ได้ฟังไปแล้วนะคะคุณครู มีในส่วนไหนหรือในประเด็นไหนที่อยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะขอเป็นผู้เข้าร่วมก่อนนะคะ ที่คุณครูเห็นเปิดกล้องนะคะคุณครูปุ๊สะดวกไหมคะ
ค่ะสะดวกค่ะได้ยินไหมคะ
ค่ะได้ยินชัดเจนค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีนะคะค่ะก็พอดีได้รับฟังในช่วงท้ายๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะก็จะขอเสริมนะคะนิดนึงนะคะจากที่ตัวเองก็ จัดการเรียนการสอนปฐมวัยมานะคะค่ะก็จะขอเสริมนะคะในเรื่องของการประเมินที่เด็กประเมินตนเองนะคะว่าเด็กประเมินตนเองว่าอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะไม่เหมือนเด็กโตนะคะเด็กปฐมวัยเราเนี่ยค่ะอย่างเช่น เด็กของคุณครูปุ๊นะคะเวลาเด็กทำกิจกรรมนะคะเราก็จะชี้แจงให้เด็กก่อนว่าเนี่ยเราจะทำผลงานนะผลงานออกมาเรามีระดับคุณภาพนะคะ พอใช้ดีดีมากอะไรประมาณนี้เราก็จะให้ concept เด็กก่อนนะคะจากนั้นพอเด็กทำนะคะสมมุติว่าเราจะเอาเรื่องการตรงต่อเวลานะคะ เด็กปฐมวัยก็ยังดูเวลาไม่เป็นแต่เด็กปฐมวัยจะดูเข็มนาฬิกาเป็นนะคะจะดูเข็มนาฬิกาว่าคุณครูก็ตกลงนะคะว่าเข็มสั้นเราชี้ที่เลขอะไรเข็มยาวชี้ที่เลขอะไรผลงานเราต้องเสร็จนะคะ เราต้องให้ข้อตกลงกันก่อนนะคะ จากนั้น พอถึงเวลาที่เราจะต้องเสร็จงานแล้วเราก็จะมาประเมินผลงานหรือประเมินชิ้นงานของเด็กแต่ละคนนะคะ เด็กทุกคนต้องได้รับการประเมินผลงานของตนเองนะคะ เราก็จะให้เด็กพูดแต่ละคนคือหนึ่งทำงานเสร็จเราก็ต้องให้เด็กถือชิ้นงานคือดิฉันก็จะจัดในรูปวงรีนะคะเพราะว่าเด็กสามารถมองเห็น ผลงานชิ้นงานของแต่ละคนได้อย่างชัดเจนนะคะ ค่ะจากนั้นเด็กก็จะประเมินตนเองนะคะว่าผลงานที่เขาทำเสร็จแล้ว เขาได้ในระดับไหนทำไมจึงได้ในระดับพอใช้สมมุตินะคะทำไมจึงได้เขาประเมินตนเองผลงานของหนูนะคะหนูมีความพึงพอใจกับผลงานของหนูในระดับพอใช้ค่ะ ทำไมจึงได้ระดับพอใช้ล่ะคะเขาก็จะตอบไปว่า หนูมัวแต่เล่นค่ะ มัวแต่หยอกกันกับเพื่อน หนูก็ งานของหนูก็ไม่ค่อยสวยค่ะระบายสีออกนอกเส้นอะไรประมาณนี้นะคะจากนั้นเราก็ซักต่ออีกว่าถ้าหนูในครั้งต่อไปนะคะถ้าหนูอยากจะได้ผลงานหรือชิ้นงานที่อยู่ในระดับที่ดีกว่านี้หนูต้องทำยังไงคะ ค่ะเด็กเขาก็จะบอกมาเองเลยค่ะหนูจะต้องตั้งใจทำหนูจะไม่ต้องไม่คุยกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ครูปุ๊ก็จะ คือให้เด็กประเมินตนเองในลักษณะนี้ส่วนครูนั้นก็เราประเมินทั้งพฤติกรรมเด็กขณะที่เด็กทำกิจกรรมอยู่แล้วแล้วก็ สำเร็จออกมานะคะก็ นี่คือการประเมินสำหรับของครูปุ๊นะคะที่ว่าให้เด็กประเมินตนเองนะคะว่าเด็กประเมินแบบไหนเขาจะทำยังไงมีการพัฒนาตัวเองยังไงถ้าดีเขาประเมินตนเองในระดับที่ดีมากแล้ว เขาจะทำยังไงเพื่อให้ ตัวเองเนี่ยอยู่ในระดับดีมากตลอดไปนะคะก็จะมีการพัฒนาตนเองเราก็เปรียบเทียบไปในครั้งนี้กับในครั้งหน้า ชิ้นงานเด็กหรือพฤติกรรมเด็กคนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้ครูปุ๊กคิดว่า เด็กก็จะรู้ตัวตนของตนเองนะคะว่าเขาอยู่ในระดับไหนนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครูปุ๊กับครูอรุณรัตน์คนเดียวกันเปล่า
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
คนเดียวกันไหมคะ คนเดียวกันค่ะ
เปลี่ยนชื่อเลยผมจำไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ในกรณีของคุณครู
ไม่ทราบว่าเป็นผู้นี้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ ในกรณีของคุณครูปุ๊นะคะห้องเรียนของคุณครูปุ๊คุณครูปุ๊ก็จะประเมินผู้เรียนนะคะด้วยการให้เด็กบอกความรู้สึกของตัวเขาว่าผลงานที่เขาทำเป็นยังไงแล้วก็เอาเกณฑ์ในเรื่องของ
ดู
ชิ้นงานมาบอกใช่ไหมคะว่าระดับคุณภาพของชิ้นงานของตัวเขาน่ะได้ดีหรือไม่ได้ดีหรือว่ายังต้องปรับปรุงตรงไหนอยู่ซึ่งก็จะตรงกับ EF ในตรงที่ว่าในขั้นตอนของการประเมินตนเองเด็กสามารถบอกได้ว่าอะไรที่เด็กดีแล้วอะไรที่เด็กยังจะต้องเพิ่มอะไรที่เด็กยังต้องพัฒนาอยู่ก็ถือว่า เป็นวิธีการประเมินที่ดีอีกรูปแบบหนึ่งนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ แม้แต่เรื่องอีกนิดหนึ่งนะคะเมื่อความรับผิดชอบนะคะ เราโรงเรียนก็คือทำโครงการนะคะจิตศึกษาพัฒนาวินัยในตนเองของเด็กปฐมวัยนะคะ ค่ะเราก็จะ
ค่ะ
เหมือนมีการมอบหมายงานให้เด็กทำนะคะคือเก็บใบไม้แถวหน้าอาคารเรียนเช็ดฝุ่นตามห้องซึ่งเราบูรณาการหลายกิจกรรมนะคะทั้งมอนเตสซอรี่ด้วยนะคะค่ะเราก็จะแบ่งกลุ่มเด็กไปนะคะทีนี้ในแต่ละครั้งในแต่ละวันเด็กก็จะมาประเมินนะคะ วันนี้ ใบไม้หน้าอาคารเรียนเป็นยังไงสะอาดไหมยังมีรกรุงรังไหมตามชั้นยังมีฝุ่นไหมคะ ใบไม้ในห้องเนี่ยยังมีฝุ่นติดอยู่ไหมเขาก็จะประเมินตนเองนะคะก่อนที่เราจะเริ่มจัดกิจกรรมนะคะเด็กก็จะประเมินตนเองก่อนว่า สิ่งที่เขาได้ทำเป็นยังไงนะคะ ค่ะบางวันทำไมเขาก็ประเมินตนเองวันนี้ยังไม่สะอาดเท่าที่ควรนะคะยังไม่ค่อยพึงพอใจค่ะคุณครูเพราะอะไรล่ะคะเขาก็บอกว่าวันนี้หนูตื่นสายค่ะแล้วหนูมาโรงเรียนสายค่ะหนูเลยไม่ได้ทำไม่ได้เช็ดใบไม้ในห้องนะคะอะไรประมาณนี้นะคะเราก็ฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบในตนเองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตครับ
อ๋อค่ะเรียนเชิญค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ค่ะค่ะได้ยินค่ะเชิญค่ะ
ก็คุณครูอรุณรัตน์จุฑาจันทร์เนาะ
ค่ะ
ในไลน์ตอนแรกเขียนอรุณรัตน์ตอนนี้เห็นชื่อปุ๊ก็เลยคิดว่าเป็นคนละคน อยู่โรงเรียนพรหมศาสตร์ราชนุกูล จากการที่โค้ชได้ ไปที่โรงเรียนหลายครั้งก็ พบเห็นผลงานโดดเด่นครับ เรื่องโดยเฉพาะเรื่องทักษะ EF นี่แต่ชัดเจนมากเลย เพราะนั้นถ้าโรงเรียนใด ที่ อยากจะปรึกษาหารืออะไรต่างๆ ก็ อยากให้คุณครู อรุณรัตน์ได้ ให้ความร่วมมือ เพราะว่าเป็นผลงานที่เด่นชัดเจนทำมาหลายปี ก็ขอ โฆษณา <laughs> เพื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่ โรงเรียนที่อยู่ในโครงการรุ่นหนึ่งรุ่นสองแล้วก็รุ่นอื่นๆ ก็อยากให้เสียสละช่วย โรงเรียนอื่นด้วย ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ